สวัสดีครับเฮฮา อีสานครับ มื้อนี้ พบพ้อกันบ้านพรานเปีครับมื้อคืนเขาพากันออกทงครับ หาเห็ด โอ้บักพริกบักพายเตรียมพร้อมเฮ็ดหยังนี่เฮ้ย
ป่นเห็ด
หอม
เห็ดตะไคร้ครับ
นี่กินเป็นบ่อนี่
ไข่
อีหยังกันของปลาติ
ของปลาไปซอยเอาอยู่เทิงต้นไม้มื้อคืน
บักพริกลักเงือพริกซื้อนี่นี่
พูนถามพันกุ้งปุ่นไปลักมาใส่ดู
อ๋อ ก็ส่งผมเลย
ห่วย เอาจะจ่อเลยตีย่องกันจะจ่อเลยตี
มีไผหยอกกันหยอกกันเองตัว มื้อนี้ป่นเห็ดครับพี่น้องครับไผบ้านกินข้าวเช้าก็กินพร้อมกันครับมื้อนี้ 2:30แล้ว ถ้าจะได้กินพุ่นละแปะ
เนี่ย
3-4 โมงหมดครับคือเก่า สูตรเก่า ไฟดังยังนี่
เรียบร้อย
ยุบสองเทียแล้วไฟ
เนี่ย
ถ้าคนมาไทย
เดี๋ยวเขาไปปิ้งเห็ดครับวันนี้
ไม้ที่สองครับ
พวกเสียงสวดสวดอยู่
หอมคักกว่าอั่น เห็ดเน่าในโคกเมื่อคืนว่ะ พานเปียไปพ่อเห็ดเน่ามาไทยมาให้เบิ่งละมุนบักน้อยบักใหญ่
ได้ที่ดิเฮ้ย
ได้ทีละได้ทีละ
ว่าหอมมาหอดพี่เลยป่ะ กินเห็ดไข่ให้กินปิ้งเห็ดไหม
ขนาดบ่มี กินก็ยังเตะดังคนใดเลยเลยนี่
ว้ายสร้างว่าแต่ว่า เหี่ยวปัญหาจะคล้องมา
ไป อ่านไทย
เห็ดไหม ปลาแดกปลาเดือดเขายังบ่ล่ะ
เหลือ
วัน หายหมดละตี
เขาลักหมดละติ
มันรักปลาแดงมันก็จิ เปิดลงมา
เจ้าของบ้านบ่อยู่ครับจักว่าหยาจักว่าหยังเอ็มเลยเพิ่นใจของบ้านมันตายปลาแล้ว
เด็ดแน่ควรค่อยว่าบ่เด็ด
โอ้กินส้มผมผักทีแล้วนี่นะ
สะออนเด้
เสกกาด
พริกบัวเผ็ดดอกพริกมือ ยำพอน้ำตาแตกโพน้ำตาแตกโพน
อ้อ
อย่าง
เครื่องปรุง จากนี้พอ พริกครับบัดนี้
โอ้จะพริกถึงกับเครื่องครกแล้วนี่ ก็ดังทวนเลยว่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ทุก
เขาโคตรไปเรามาจากป่าไหนเนี่ย
ไม่หาลักไอ้ขางปลาเห็ดว่ะเขาปลูกไว้เขาลดอ่ะ
โอ้มาจากไหนวะ
โอ้ได้ยินข่าวว่าจะมีรายการนี่แหละครับ
แน่นอน
ก็เลยมาแวะมาถาม เรียนรถแม่ก็คือจะเตะดังตับโดดวันนี้
ของปลามันนี่ของปลา
โอ้ยคัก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 
กระเดายังดอกกระเดานี่ของ
กระเดา
เราพา
ปลา
โอ้กระเดาของปลา โอ้คักคัก เราซื้อยังลองนึกลอง นึกบ่ออกว่า
ส่วนหนึ่งพอ
น้อยพอหรอวะ
จะได้เขาหัวสีแดงอยู่เลย
เขาไปหยังเอามากินเห็ดไข่พวน
อันเนี้ยบ่มีเหยียบบ่มียางบ่ใส่
นี่แหละของแท้
แม่นว่าโอ้ย ว่าตัดกล้วยดิบมาไว้เนาะ ตอนมีอย่างใช่ไหม
<laughs> นี่เบิ้งนี่เบิ้ง โอ้หอมดีว่ะ
เขากักบริเวณละบ่ไก่นี่
โอ้แซ่บ ผ่านปลา
มันบ่ได้
มัน
อยู่โดนมันบ่
มันลืม
มาไก่หรอ
โอเคกันบ่เนี่ย
โอเคแล้วครับ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เสร็จแล้วครับ ป่นเห็ดไข่
อาหารปลาอาหารปลา
หน้าตาแจ่มจะโก้เลยว่ะ
นี่ละเขาบ่เห็ดแบบมีน้ำมีหยังดอกเอาแบบ นัวๆเข้มข้นไปเลย
ไอ้ยะ เอ้ยเป็นตาแซ่บบ่วะ
กินน้ำลายไปก่อน
เป็นตากินบ่ครับพี่น้องครับหน้าตาครับ ป่นเห็ดตะไคร้ หน้าตาเมนูผัดดักแด้ครับ นี่ป่นเห็ดเฮาครับ ผัด
เคยกินบ่ล่ะว่าคนเว้า
มีของหวาน
ผัดดักแด้ โอ้น่ะ
เผยออกมากินว่าเบิดเด้พี่น้องเบิ่งกองเขาพุ่นน่ะ ยัดปูรูอยู่
ยัดแต่มันตั้นอยู่เดียว
นะครับแล้วบัดนี้แซ่บๆด้วยกันครับบัดนี้
อืม อืม แซ่บแซ่บ มาลองเบิ่งพี่น้องชิมเด้อบัด
มาเด้อครับบัดนี้
ยังเสียสมของปลาเนาะ กินปะกุ้ง
อยู่ตรงนี้มือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิ่งครับบัดนี้คนไทยลองซิมเหมือนกันแล้วบัดนี้
ปากนะแม่จะค้าได้ยำ
โอ้ยปากบ่ได้
มันแซ่บ
มือครับบัดนี้ บ่ไหวแล้ว
มาครับ
ฝากติดตามมันด้วยครับเฮฮาอีสานครับ